ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ มาพบกันกับการเสี่ยงทายทำนายไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวเท่านั้น ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะ ไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคครับมาเข้าเรื่องการดูดวงเสี่ยงทายทำนายไพ่ทาโร่กันวันนี้เลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู random เสี่ยงทายกันเช่นเคย เป็นการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ตามแนวทางสากลนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ เออ เราทำนายกันไปตามความเชื่อและแนวทางเนื้อหาตามตำราสากลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกอย่างเป็นการเสี่ยงทายและความเชื่อ มีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณได้มากน้อยแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านนะ การที่ได้มาดูคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ตรงกันตามความเชื่อนะครับ ทำใจสบายๆนะ หัวข้อ random ที่เราจะดูกันวันนี้ก็คือ ใครกำลังนำความรักดีๆ และนำโชคดีมาให้คุณ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครกำลังนำความรักดีๆ และความโชคดีมาให้คุณ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเสี่ยงทายเปิดไพ่ให้คุณนะครับ วันนี้ใบแรกคุณได้ โอ้โห ราชินีเหรียญใบแรกมาใหญ่โตเลย โอ้ Queen of Pentacles ราชินีเหรียญปรากฏเป็นใบแรกคุณมีโอกาสเจอคนนิสัยดีนิสัยรวยเข้ามาทำให้ชีวิตคุณสุขสบายมากขึ้น ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ในบริบทนี้ผมมองว่าเขาจะมา support คุณมาสนับสนุนในส่วนที่คุณขาด คุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปตามปกติแสดงความสามารถแสดงฝีมือให้เต็มที่ คนคนนี้มีโอกาสที่จะเห็นคุณงามความดีของคุณ เห็นความสามารถของคุณแล้วอยากยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหรืออยากมาอุดหนุนถ้าคุณค้าขายคุณจะได้ลูกค้ารายใหญ่ได้ลูกค้า วี ไอ พี ถ้าคุณทำงานอิสระคุณจะมีคนมาจ้างคุณในราคาที่สูงมาก แล้วก็ถ้าคุณทำงานประจำแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณสนับสนุนคุณ support คุณเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำกิจการงานใดก็แล้วแต่ใบนี้บ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเจริญก้าวหน้า และในอีกความหมายหนึ่งทำนายได้ด้วยว่าตัวคุณเองนี่แหละที่จะเติบโตด้วยตัวเอง มีความเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยตัวเองหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองช่วงนี้ตามความหมายของไพ่มหาเศรษฐีตามความเชื่อ ไม่ได้แปลว่าเสี่ยงทายได้ใบนี้แล้วจะรวยพรึบพรับกันทุกคนไม่ใช่ แต่มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้านะครับ โอเคนะ มาดูกันต่อเลยนะครับ แล้วก็อืม ใครจะนำความรักดีๆและนำโชคดีมาให้คุณ ใบแรกก็ราชินีเหรียญละโอ้โห ไม่ธรรมดาวันนี้ จากนี้ไปจะได้ไพ่อะไรก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะ แทบไม่ต้องกังวลแล้วเพราะดวงดีมากวันนี้ ดวงดีมากหกดาบ โอ้โห Six of Swords คุณไม่ต้องกลัวไพ่ดาบนะครับ ไพ่ดาบใบอื่นๆ อาจจะเป็นอุปสรรค แต่ไพ่ดาบใบนี้ หก ดาบ คือระยะห่างทางไกลการเดินทางไกล ข้ามน้ำข้ามทะเลตามภาพแบบนี้หมายถึงโชคดีทางไกลก็ได้ คนทางไกลจะมาหาก็ได้ หรือแม้แต่โยงกับใบเมื่อกี้ ราชินีเหรียญคนเมื่อกี้เป็นคนทางไกลก็ได้เช่นกัน จะมีโชคดีความร่ำรวยมาจากทางไกลแบบนี้ มีคนทางไกลบางคนที่อาจจะอยากติดต่อมาหาคุณหรือเปล่า ลูกค้าต่างประเทศหรือเปล่าสมัยนี้ การสื่อสารสะดวกสบายการติดต่อต่างประเทศไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะครับ ถ้าคุณมีผลงานมีฝีมือลองแสดงออกไปนะสื่อออนไลน์ก็เด่นนะครับ เผยแพร่ฝีมือ เผยแพร่ความสามารถของคุณให้โลกได้เห็นให้โลกได้ประจักษ์แล้วคุณจะพบว่าคุณสามารถทำอะไรได้อีกมากมายโชคดีจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ การเดินทางก็เด่นนะ ถ้าคุณคิดจะเดินทางไปไหนมาไหนอยู่แล้ว เช่นว่าเดินทางไปศึกษาต่อท่องเที่ยวหรือไปทำงานใดๆก็แล้วแต่เริ่มได้เลยวางแผนวางแผนได้เลย คุณสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกปลอดภัยและมีโชคลาภด้วยนะครับ การเดินทางจะนำความโชคดีมาให้ เออ โอเค มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ ใครจะนำความรักดีๆมาให้นำโชคดีมาให้คุณ ดวงขึ้นแน่นอน ราชินีเหรียญใบแรกขนาดนี้วันนี้ดวงขึ้นแน่นอน ดวงขึ้นแน่นอน The Emperor โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วไพ่จักรพรรดิมา นี่ก็สุดยอดอีกใบหนึ่งเป็นไพ่ major ที่สุดยอดอีกใบหนึ่งไพ่จักรพรรดิ Emperor มาตัวแทนของราศีเมษก็เด่น ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณตัวเขาหรือใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องตอนนี้ และหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจวาสนาบารมีคำทำนายที่หนึ่งคือตัวคุณเองจะเติบโตมีวาสนาบารมี เติบโตขึ้นโดยลำดับนะครับสามารถเติบโตเติบใหญ่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ทำงานในสายอาชีพที่มียศมีตำแหน่งอะไรแบบนี้ เป็นคนในเครื่องแบบหรืองานใดๆก็แล้วแต่เหอะคุณจะเติบโตขึ้นโดยลำดับอย่างแน่นอน และทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้มีอำนาจ อืมผู้มีอำนาจนี้ครอบคลุมค่อนข้างกว้าง ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายคุณโดยตรง หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพก็ได้เช่นกันนะครับ มีคำเตือนเล็กน้อยเท่านั้นคือ อย่าทำให้ผู้ใหญ่โกรธ อย่าขัดใจผู้ใหญ่แล้วจะดีเองทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องอ่อนน้อมถ่อมตนแสดงความสามารถให้เต็มที่ผู้ใหญ่อยู่ข้างคุณนะครับ โอเค มาดูกันต่อเลยนะ แล้วก็ ใครจะนำความโชคดีนำความรักดีๆมาให้คุณ หรือจะได้คนรักเป็นผู้ใหญ่ใจดีด้วยเหรอเมื่อกี้ Emperor เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขยายความหน่อยสิครับไพ่ขยายความหน่อย ใครจะนำความรักดีๆนำความโชคดีมาให้คุณ เออว้าวราชินีถ้วย Queen of Cups เขามองคุณดีมาก คุณดูอ่อนหวานละมุนละไมในสายตาเขามากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นใครก็แล้วแต่พลังงานรวมของราชินีถ้วยคือคนที่มีความสุภาพอ่อนโยนนะ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอความเป็นควีนแบบนี้หมายความว่า มีความเพียบพร้อมในสายตาคนอื่น คุณอาจจะถ่อมตัวว่าโอ้ยฉันไม่ได้มีดีอะไรมากมาย อันนั้นคือคุณมองตัวเอง แต่เวลาคนอื่นเขามองมาเขามองคุณดีมาก เออเขามองคุณดีมาก และคุณจะมีโอกาสเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งเลยทั้งมนุษย์สัตว์วิญญาณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อเลยนะ ตามความเชื่อเลย จะเป็นที่รักไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยคิดอ่านการใดจะประสบผลสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนหลังดูแลคุณอยู่อ้าวใบเมื่อกี้ Emperor เนี่ยนอกจากจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นมนุษย์แล้ว อาจจะตีความไปถึงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะครับ คุณเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งมนุษย์สัตว์วิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำความดีต่อไปได้ดีแน่นอนเออ ใครจะนำความรักดีๆนำโชคดีมาให้คุณ จะเป็นคนเก่าคนกันเองหรือคนใหม่ขอไพ่ขยายทีนะครับ จะเป็นใครได้บ้างเออ โอ้โหอัศวินดาบ Knight of Swords คนนี้มาแรงคนนี้มาเร็ว ดูเหมือนใจร้อนแต่เขาตั้งใจดี คนคนนี้มีโอกาสเป็นคนใหม่ มิตรใหม่ที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน แต่เจอตัวจริงกันแล้วรู้จักกันแล้ว ถ้าเป็นใครก็ไม่รู้ทักมาจีบแบบนั้นไม่ใช่นะระวังโดนหลอกนะครับ ประมาณนี้ คนคนนี้ค่อนข้างมีความใจร้อนอยู่พอสมควรในการอยากเข้าหาคุณใจแทบขาด คนคนนี้จะมาพร้อมความโชคดี และเขาจะทำยังไงต่อไป จะมี action ใด ๆ จะมาเร็วๆนี้หรือไม่ เออเขาจะใจร้อนปุ๊บปั๊บมาจีบคุณเลยไหม หรือสงวนท่าทีใด ๆ เขาจะทำอะไรต่อไป โอ้โหหกไม้เท้า Six of Wands ยินดีด้วยใบนี้ไพ่แห่งชัยชนะ Victory ตามตำราสากลว่าไว้ชัดเจน เมื่อหกไม้เท้าปรากฏออกมาหมายความว่าคิดอ่านการใดจะประสบความสำเร็จไม่เฉพาะเรื่องความรักเท่านั้น เรื่องใด ๆ ก็แล้วแต่ที่คุณคาดหวังคิดหวังไว้ตอนนี้อยากทำอยากได้อยู่ตอนนี้มีโอกาสได้ตามวาสนา แน่นอนว่าการเสี่ยงทายแบบนี้การเสี่ยงทายได้ไพ่ดีๆใบนี้ไม่ได้แปลว่าจะสำเร็จทุกคนเท่ากันหมดไม่ใช่นะครับ การเสี่ยงทายก็คือการเสี่ยงทาย เราดูดวงไม่งมงายดูเป็นแนวทางการใช้ชีวิต ใบนี้ออกมาหมายความว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิต มีโอกาสได้รับชัยชนะ หากแข่งขันการใดอยู่ก็แล้วแต่อยู่ในการแข่งขันใด ๆ คุณจะประสบความสำเร็จ แม้แต่การแข่งขันกับตัวเองนะครับ ไม่ว่าคุณอยากเอาชนะใจตัวเองเรื่องใด ๆ อยู่คุณจะทำได้ ถ้าที่ผ่านมาคุณอยากเอาชนะใจตัวเองเพื่อทำการใดสักอย่างแล้วไม่สำเร็จ จากนี้ไปคุณจะทำได้นะ โอเค มาดูกันต่อนะครับ พลังงานดีงามวันนี้ใครจะนำความรักดีๆ และนำโชคดีมาให้คุณ ไม่ธรรมดา ใบแรกก็ราชินีเหรียญตามมาด้วย Emperor และมีราชินีถ้วย ไพ่ดีๆ ทั้งนั้นเลยวันนี้ โอ้แปดถ้วย ไม่ต้องกลัวแปดถ้วย Eight of Cups แปดถ้วยใบนี้ตำราสากลว่าไว้ว่าคุณมาถูกทางแล้ว ณ เวลานี้สิ่งใดที่คุณไม่ต้องการแล้ว คุณคิดว่าไม่ไหวแล้ว move on ดีกว่า คุณเดินหน้าจากมาได้ คุณสามารถทำได้สำเร็จนะครับ อะไรที่ไม่ดีไม่งาม ไม่ถูกต้องไม่ถูกใจแล้วทิ้งไว้ข้างหลัง move on มาเลยแล้วจะดีนะครับ อนาคตคุณเดินหน้ายิ่งเดินหน้ายิ่งดี เรียกว่าอย่าไปผูกยึดติดกับอดีตมากมายนะครับ อย่าไปยึดติดอดีตมากมาย move on มาให้ได้ แล้วจะเจริญก้าวหน้าอย่างเร็วเลย โอ้โห ราชาดาบ King of Swords ไพ่ดีๆ วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เพียบเลยทั้ง Emperor ราชาดาบ ราชินีเหรียญ ราชินีถ้วย ราชาดาบนี่เป็นตัวแทนของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจที่ชัดเจนมากทั้งราชาดาบทั้ง Emperor วันนี้ คุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจไม่ว่าจะด้วยทางตรงทางอ้อม ตัวคุณเองอาจจะมียศมีตำแหน่งด้วยตัวเองอยู่ในสายงานบริหารที่ต้องใช้พระเดชพระคุณแบบนี้ หรือแม้แต่การที่ต้องทำงานใด ๆ เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือเกี่ยวข้องกับแวดวงคนในเครื่องแบบแบบนี้ก็โดดเด่นนะครับ และยังคงย้ำเช่นเคยนะว่า ขอให้คุณแสดงความสามารถให้เต็มที่อย่าทำให้ผู้ใหญ่โกรธอย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่ แล้วทุกอย่างจะดีเองนะครับ ตอนนี้กำลังก้าวหน้าเป็นอย่างดีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน เออ แล้วทำนายได้อีกอย่างด้วยนะ ในบริบทเนี้ยความรักดีๆมาจากผู้ใหญ่ก็ได้อ่าผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้แบบนี้แนะนำคนดีๆมาให้เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ The Magician โอ้โหอะไรก็เกิดขึ้นได้ ราวปาฏิหาริย์ The Magician ไพ่นักมายากลไพ่หมอดูไพ่ครูบาอาจารย์ตัวแทนนักปราชญ์และองค์ความรู้ทั้งปวง สิ่งใด ๆ ดีๆ ล้วนเกิดขึ้นได้ดวงดีแล้วช่วงเวลานี้คุณชอบทำบุญหรือไม่คุณเป็นสายมูหรือไม่ คุณชอบดูดวงหรือไม่ถ้าคุณชอบดูดวง เป็นสายมูรักการทำบุญ คุณมีโอกาสเจริญก้าวหน้า หลายสิ่งหลายอย่างมีโอกาสเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์นั่นแปลว่า ถ้าคุณเคยถอดใจเรื่องใด ๆ เคยคิดว่าไม่ได้แล้วมั้ง ลองตั้งใจทำอีกสักรอบสองรอบ มีโอกาสประสบความสำเร็จ สิ่งใดที่เคยปล่อยวางไปแล้วนะครับ สิ่งที่ดีงามนะ ที่เคยท้อใจไปแล้วลองเอากลับมาปัดฝุ่นทำดูใหม่ มีโอกาสประสบความสำเร็จ นี่คือเรื่องความโชคดีทั่วไปในชีวิตส่วนตัว ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เมื่อ Magician ปรากฏออกมาต้องบอกเลยว่า คุณจะเจอคู่จิตวิญญาณที่มีความใจตรงกันนำพาโชคดีมาให้กันและกันตรงตามหัวข้อเป๊ะ เขาจะนำความรักดีๆมาให้พร้อมนำความโชคดีมาให้ไพ่ The Magician เห็นคุณเห็นตามภาพนะ Magician ชี้มือขึ้นท้องฟ้าตามตำราว่าไว้ราวกับร่ายเวทมนต์สิ่งดีๆ ใด ๆ จะเกิดขึ้นราวปาฏิหาริย์สิ่งที่เคยคิดว่าผิดหวังไปแล้วไม่ได้แล้วมั้งจะได้นะ เออ ไม่ธรรมดารับไว้เลยผมรับด้วยคน ไม่ธรรมดา ทำบุญเข้าไปตามกำลังทำบุญเพิ่มเข้าไป มูเข้าไปแบบสายขาว ขอพรดีๆ ให้ตัวเองอย่าไปสาปแช่งใครนะครับ มูแบบสายขาว ขอพรให้ตัวเอง เออ โอ้โหราชินีไม้เท้า Queen of Wands ผู้หลักผู้ใหญ่เพียบเลยวันนี้คุณทำงานอะไรครับ ขอประทานโทษนะ ค้าขายหรือเปล่า หรือว่าทำงานในองค์กรใหญ่ใดๆ หรือไม่ที่มีการปกครองหลายลำดับชั้นนะ มีผู้จัดการ มีท่านประธาน มีหัวหน้า มีหัวหน้าแผนกอะไรแบบนี้ แทบทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคุณตอนนี้ให้คุณประโยชน์คุณสูงสุดเลยนะ ถ้าเอาด้านการงานการเงินเนี่ยช่วงนี้คุณดวงคุณขึ้นมือคุณขึ้นมาก เรียกว่ามีความสามารถเข้าหูเข้าตาผู้ใหญ่เข้าตากรรมการเป็นอย่างมาก และถ้ามองในเรื่องความสัมพันธ์แปลว่าไม่ว่าคุณจะรักใครชอบใครอยู่ หรือคิดอ่านการใด ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน เออ ย้ำเหมือนเดิมอีกแล้วย้ำเรื่องเดียวเลย วางตัวดีๆ อ่อนน้อมถ่อมตน แสดงความสามารถให้เต็มที่ และอย่าทำให้ผู้ใหญ่โกรธ อย่าทำให้ผู้ใหญ่ไม่พอใจ แล้วอนาคตคุณจะสดใสเลยนะ ประมาณนี้ โอเค ไปกันต่อ ผู้หลักผู้ใหญ่เพียบเลยวันนี้ โอ้ ดีงาม หรือจะได้แฟนโตกว่า เอ๊ะ ผู้ใหญ่นำโชค ทั้งการงานการเงินความรัก เออโอ้สี่ถ้วย Four of Cups คุณมีสิ่งใดไม่สบายใจหรืออึดอัดขัดใจอยู่หรือไม่ บางทีเป็นช่วงดวงดีก็จริง แต่มันก็ต้องมีอุปสรรคบ้างบางอย่าง เช่น การได้มาไม่ทันใจ การต้องรอคอยหรืออยากได้สิ่งหนึ่งแต่ไปได้อีกสิ่งหนึ่งแบบนี้ อ้าว ลองทบทวนดีๆนะว่าทดแทนกันได้หรือไม่ บางทีคุณไปโฟกัสบางสิ่ง แต่คุณได้อีกสิ่งหนึ่งทบทวนให้ดี สิ่งที่คุณได้มาอาจจะดีกว่าก็ได้ หรือมีโอกาสที่จะได้เกินคาด เพียงแต่ว่าอาจจะพลาดเป้าไปสักหน่อย ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเหมือนกับคุณตั้งใจจะไปสถานที่หนึ่งแล้วสถานที่นั้นเกิดปิดหรือว่ามีเหตุที่เข้าไม่ได้ คนเยอะเกินไปทำให้ต้องเดินทางไปอีกที่หนึ่งแล้วมีโชคดีกว่าเกิดขึ้นมาแบบนี้อะไรแบบเนี้ยอะไรที่ดีกว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ลองเปิดใจดูนะครับนะ แล้วก็เออโชคดีกำลังมา ความรักดีๆกำลังมา ใบเมื่อกี้หมายความว่าบางทีนะ เพิ่มเติมอีกนิดนึง คุณเล็งคนหนึ่งอยู่ แต่คุณไปได้อีกคนที่ดีกว่าก็เป็นไปได้ นี่ประมาณนี้เลย โอเค ไปกันต่อนะครับ โอ้โหสองเหรียญ Two of Pentacles เอ็นดูเลย คุณมีอะไรต้องตัดสินใจแน่ ๆ เลยช่วงนี้ มีทางเลือกบางอย่างเข้ามาหรือหลายอย่าง ต้องตัดสินใจเลือก ไม่ต้องกลัว สองเหรียญบ่งบอกชัดเจนว่าคุณจะเลือกได้อย่างถูกต้องที่สุด เหมาะสมกับตัวคุณเองที่สุด ขอเพียงมีสติอยู่เสมอนะครับ สติมาปัญญาเกิดแล้วคุณจะได้สิ่งที่คู่ควรกับคุณนะ โอเค ไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อย่ากดข้ามนะครับ ขอให้ดูให้ตลอดนะ เพราะการเสี่ยงทายแบบนี้ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อไม่ผิดจากที่พูด ตรงเป๊ะ The High Priestess นักบวชหญิง เสน่ห์ของคุณความสามารถของคุณจะนำความโชคดีมาให้คุณอย่างมหาศาล ยินดีด้วยกับท่านที่ดูคลิปนี้มาจนถึงนาทีนี้วินาทีนี้โดยไม่กดข้าม คุณจะไม่พลาดไพ่ดีๆ แม้แต่ใบเดียว พลังงานดีงามวันนี้รับไว้เลยนะครับ ความสามารถและเสน่ห์ของคุณจะดึงดูดคนดีๆ เข้ามาในชีวิต ดึงดูดโชคดีด้วย อ้าว มาดูกันต่อ ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ย้ำเลยนะครับ อย่ากดข้ามนะ มารับพลังงานดีๆ ไปด้วยกัน การเสี่ยงทายนี้ไม่อาจจะส่งผลเท่ากันได้ในทุกท่าน แต่มีโอกาสเกิดขึ้น มีโอกาสเกิดขึ้น justice เป๊ะเลย คุณจะได้รับความยุติธรรมในชีวิต คุณจะได้ในสิ่งที่ควรได้ คุณจะได้ในสิ่งที่คู่ควรนะครับ ที่ผ่านมาถ้ามีอะไรไม่ได้อย่างใจ จากนี้ไปดวงเริ่มเปิดแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่ควรได้ เออโอเค มาดูกันต่อนะครับ แล้วก็พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เรารู้แล้วว่าคนกันเองคนใกล้ชิด ที่เป็นมิตรใหม่ที่รู้จักกันแล้ว มีโอกาสจะเข้ามามอบความรักดีๆให้คุณ และคุณเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่ง มนุษย์สัตว์วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ โอ้โห The World ยินดีด้วย ผมขอรับพลังงานนี้ด้วยคน The World ออกมาไพ่ใหญ่อีกแล้วนะครับวันนี้ตามตำราสากลว่าไว้ The World คือ complete ความสำเร็จทั้งปวง ความอุดมสมบูรณ์ ความบริบูรณ์สมบูรณ์พูนสุขการติดต่อต่างประเทศ ต่างชาติต่างภาษา ความเป็นสากลนิยมได้หมดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเปิดโลกทัศน์โลกกว้างนะครับนะเปิดโลกใบใหม่ของคุณก็ได้แบบนี้ เอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในทางที่ดีกำลังไหลมาเทมาจากใครบางคนหรือหลายคน ไม่ว่าจะมาในรูปแบบคนรักคู่ครอง เพื่อนฝูงกัลยาณมิตร ผู้หลักผู้ใหญ่ก็แล้วแต่วันนี้ผู้ใหญ่เยอะมากดังที่ดูไปเมื่อกี้นะ แล้วก็ The World เนี่ยคุณมีโอกาสที่มีชื่อเสียงขจรกระจายไปในระดับสากล ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ใช่เรื่องเกินฝันสมัยนี้เรามีสื่ออยู่ในมือ ถ้าเรามีความสามารถมีจุดเด่นใดๆเผยแพร่ออกไปคุณมีโอกาสมีชื่อเสียงได้ เออไม่ธรรมดาเกิดนะเนี่ยแจ้งเกิดมาแล้วอขออีกสักใบหนึ่งสิครับ ขอสวยๆสรุปเลยวันนี้ ความรักดีๆกับโชคดีจะมาพร้อมกันแน่ๆเลยล่ะนะ ตามความเชื่อตามการเสี่ยงทายวันนี้ ไพ่สวยขนาดนี้ ไม่ธรรมดา ขอส่งท้ายสวยๆสักหนึ่งใบ The Devil เฮ้ย อิ่มหนำสำราญ ความอิ่มเอมทางโลกมาเต็ม โอ้โห เสน่ห์เมตตามหานิยมมาเต็ม ต้องเปิดอีกสักใบแล้วล่ะ เออ ขยาย Devil หน่อยสิ เพราะ Devil นี่เป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้าย มันอิ่มหนำสำราญจริง แต่ถ้าเผลอใจก็อาจจะลุ่มหลงมัวเมาได้ ขออีกสักใบดูซิว่าคุณจะมีทิศทางชีวิตเป็นอย่างไร เสน่ห์เมตตามหานิยมมาเต็มแน่นอน และจะเกิดสิ่งดีๆใดๆหรือผลกระทบใดๆตามมาหรือไม่ หายห่วงหกถ้วย คุณจะได้รับสิ่งดีๆจากคนแวดล้อมจากใครก็แล้วแต่ชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์นะสันมีเสน่ห์เมตตามหานิยมไปแล้วจากเมื่อกี้นี้ ดึงดูดผู้คนดีๆให้เข้ามา จะมีการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันจากคนคุ้นเคย ชีวิตคุณจากนี้ไปจะแวดล้อมไปด้วยคนดีๆและสิ่งดีๆจะลงใจเป็นส่วนใหญ่ ปัญหาใดๆที่เคยมีจะคลี่คลายนะครับ ยินดีด้วยนะ โอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ